คนเดี๋ยวสิมาถามเรื่องสถานะหัวใจสดิงเนาะ ตอนนี้ ยังโสดคือเก่าอยู่บ่สดิงเฮ็ดเพียงอยู่ <laughs> มาดีน้ำมาดีน้ำอามักสดีมา โอ้ยเฮ็ดเพียงน่ะเวลคือแหละได้สบมือสบมีว่างๆก็ได้มาดีน้ำมื้อนี้นั่นโอ้ยระวังทับเอ่อตีนเจ้าของ เอามักสดีต้มมาให้ก็เลยมาถ่ายคลิป เอาคนงาม อีกจักหน้อยหนึ่งบ่ได้ลงคลิปแต่โดนโดน เอฟ ซี เพิ่นก็กินฮอดสลิงเอ้อสิก่อให้มันสูงบ่ดิงแบบว่าก่อให้มันสุดเลย เออถ้ามีว่าสิเอาตะนางบ่ถึงก่อครึ่งเดียว
บ่แบบว่า ก็สุดเลยแหละ
ซื้อหมเอามักสลีต้มมาฝาก
ใจสบายดี
ครูหลิงทองเด้อ
<laughs> ลืมกันกับจัก
เพิ่น เลิก เลิกเรียนมาตั้งแต่จักโมงนะ
หาโมง
เลิกจากโรงเรียนเออ เลิกมาแล้วก็มาขนดินบล็อก
คนบอกว่า
อืมกกบักพร้าวเรือนครูหลิงก็ดกดกเป็นตาซื้อดินบล็อกจักร้อยนะห้าร้อย
นี่ตัวขายของอยู่
ก้อนหนึ่งจักพันบ่สี่พันสองพูนอู้แพงเนาะสมัยแต่กี้ตอน ตอนปีข้อยก่อเรือนก้อนสองพันก้อนพันแปดขึ้นเป็นทบครึ่งเด้อ
จักหน่อยก็หาพันเลยก่อน
อู้กกม่วงเพิ่นน้อยๆนี่ก็เป็นหมากเด้อเป็นหมากใหญ่แท้เนาะแนวม่วงก็จนหมากใหญ่เด้อทุกคน โอ้มะม่วงมันบ่สะดิงนี่นะบรรยากาศรอบๆเรือนเพิ่นเนาะอันนั้นพ่อเพิ่นเด้อทุกคนเพิ่นเลานั่งเล่นโทรศัพท์อยู่หั้นค่ำแล้วเนาะทุกคนตอนนี้ก็หกโมงแล้วสดิงเพิ่นกำลังก่อกำแพงบ้านเด้อทุกคนก่อกำแพงบ้านพ่อเพิ่นก่อเนาะก่อยังบ่แล้วตอนนี้เพิ่นก็ขนดินบล็อกอยู่ ผู้บ่าว ผู้บ่าวทางใดว่างก็มาขนช่วยเพิ่นได้เด้อขออนุญาตเข้าเบิ่งเรือนครัวสดิงเด้อบ่ได้เห็นแต่โดนเพิ่นเฮ็ดเรือนครัวใหม่เนาะอู้เรือนเพิ่นก็สะอาดอีหลีพื้นเหลื่อมพิงๆเปลี่ยนแปลงครัวใหม่ใส่ได้กว่าเก่าทุกคนเนาะโอ้ยครัวเพิ่นแบบสไตล์เมืองไทยเลยเนาะทุกคนเนาะประเทศเนาะแต่ว่าเสียทีแต่ดังไฟเตาเด้อดังไฟเตาถ่านเนาะบ้านเราเนาะบ่ได้มีเตาแก๊สเนาะ สองเตาเนาะเพิ่นเฮ็ดเนาะทุกคน โอ้ไฮโซเด้อครัวเพิ่นนี่
โอ้ยยังบ่งามเท่านี้
เท่านี้ก็งามแหละ
บ้านนอกเรานี่แหละ
นี่ เท่านี้ก็โอเคแหละ
บ้านนอกบ้านนาเรา
เป็นระเบียบเรียบร้อยทุกคนเดี๋ยวสิมาถามเรื่องสถานะหัวใจสดิงเนาะตอนนี้ ยังโสดคือเก่าอยู่บ่
โสด
เหมือนเดิม
จ้า
เหมือนเดิม <laughs> ยังอยู่คนเดียวคือเก่าเนาะทุกคนเนาะ
โสดคือเก่า
ถึงสิเอาเฟซให้ผู้บ่าวมาจีบแล้วก็แล้วก็ยังโสดของเก่า
ผู้บ่าวก็บ่มา ผู้บ่าวก็บ่มาจีบซ้ำ
<laughs> มาจีบมื้อเดียวหายจ้อยสดิงว่าผู้บ่าวก็ได้
หายจ้อย ผู้บ่าวก็จักไปทางใดเบิดเนาะ
แถมสดิงก็ เพิ่นก็เป็นนายครูเนาะทุกคนเนาะเพิ่นก็บ่ค่อยมีเวลา อันแชตกับผู้บ่าวเนาะ
แม่นอยู่
นอกจากเสาร์อาทิตย์เด้อทุกคน
แม่น กลางคืนก็เรามาแต่เฮ็ดเวียกเมื่อยเราก็อยากนอนเนาะ
แม่นกลางคืนเพิ่นก็อยากนอนเพิ่นว่าแบบ จักเป็นแนวใดสงสัยสิอยู่โสดแบบยาวยาวอยู่เด้อแบบนี้ บ่ค่อย
โอ้ <laughs>
ผู้สาวบ่ค่อยมีเวลา
โอ้ยถ้าว่าเทวดาเพิ่นบ่ปั้นคิวเราสิได้ <laughs> เพิ่นหั้นบ่ปั้นคิว
แม่น รอท่าไปเด้อ
เพิ่นหั้นบ่ปั้นคิวเลย
แบบว่า จักมื้อมันต้องเป็นมื้อของสลิงทองเด้อทุกคนเด้อ เดี๋ยวเพิ่นก็ รอรอเนื้อคู่อยู่เนาะ เนื้อคู่คนที่คนที่ใช่เนาะว่าสิมามื้อใดเนาะ
<laughs>
แบบคนที่
สร้างบ่บินมาเลยคือนกเจ้าอยู่อะ
อืม คนที่สิแบบ สิปรับตัวเข้ากับ อัน อาชีพเพิ่นได้เนาะ <laughs> แม่นบ่สลิง <laughs> หน้าก็สิเมื่อยๆแหน่เนาะมาแต่สอนเพิ่นว่า เมื่อยๆเมื่อยขับรถมาทุกคนเนาะ ข้าวแลงก็ทันได้กินเพิ่นว่า
ทันได้กินฮอดข้าวพี่น้องเอ้ย
แนวกินก็ยังบ่มี
ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังกินเลย
ก็แนมมีแฟนนี่ แฟนเจ้าคือสิแบบเฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้เจ้าคือสิสบายกว่านี้เนาะสลิง
ก็ดีค่ะเพิ่นเฮ็ดให้กินย้านเพิ่นบ่เฮ็ดให้กินติ
<laughs> บัดนี้เจ้าอะ บ่มีไผเด้อทุกคนในเรือนนี่ก็โล่งโจ้งบ่มีผัวผู้บ่าวบ่มีแฟนมาเฮ็ดแนวกินให้กิน เอากินมื้อนี้กินกินข้าวโรยเกลือไปก่อน
ผู้บ่าวก็บ่งมมาแหน่เนาะ <laughs>
อืม ช่วงนี้เพิ่นก็ก่อกำแพงเรือนเนาะทุกคนเนาะ
แม่น ก็เลยบ่ได้
อืม
ก็เลยประหยัดใช้แหน่ เงินย้านมันอืม
เครื่องของอันเกี่ยวกับการเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานก็แพงเนาะสลิงเนาะ
แพงขึ้น ขึ้นทบครึ่งเลย
ดินซอกดินทรายหินหยังน่ะมีแต่แนวแพงแพงเนาะทุกคนเดี๋ยวนี้
จนบ่ได้ไปดิ้นทางไหนเลยนะเสียดายเงิน
เออ ดีแต่อย่างหนึ่งคือช่างบ่ได้จ้าง พ่อเออ
พ่อข้อยเอง
พ่อเจ้าก่อ พ่อเจ้าเป็นคนสร้างเป็นคนก่อเอง
อืมเฉพาะแต่ซื้อเครื่องเราก็ยังหัวโปกหัวร้อน
อืม มันแพงเว้ยหินน่ะรถละล้านห้า ทรายรถอะห้าแสนหกแสน
ประมาณนั้น
ดินบล็อกก็ก้อนหนึ่งสี่ห้าพันแหละทุกคน เหล็กก็แพงอีก
แม่นเหล็กก็แพงอีก มีแต่ปูนก็แพง
โอ้ย ปูนหนึ่งสอบหนึ่งเจ็ดสิบห้าพัน
แม่น
ร้อยกว่าบาทเนาะทุกคนเนาะ
อือจน
เพื่อสิได้กำแพงเรือนเพิ่นว่า <laughs> เกือบเบิดโตว่ะ
จนหัวโปก
<laughs> จนหัวโปกเด้อสลิงเพิ่นว่า โอ้ย บ่มีผู้บ่าวมาออกช่วยเนาะ ก่อกำแพงให้เนาะสลิงเนาะ
เออนะ
ก็ได้มีผู้บ่าวมาเปย์มาเลี้ยงคือสิดีเนาะ
โอ้ย ผู้บ่าวเขาก็บ่อยาก
เจ้าอยากได้อยู่บ่คนมาเปย์มาเลี้ยงอะสลิง
โยก็อยากได้เนาะ
อยากได้อยู่
อืม หากบ่มีผู้บ่าวหา
สน สนใจบ่สิบอก เอฟ ซี ผู้บ่าวสายเปย์ใน เอฟ ซี ข้อยนี่มาเปย์เจ้า
ไผสิมาเปย์ คนชาวไร่ชาวนาคือเราน่ะ เปย์ตัวเอง
เปย์ตัวเองเนาะเงินออกมาก็เปย์ตัวเอง
อืม เปย์ตัวเอง
เว้าบ่ได้เด้อบางทีมีเอฟ
สิมีบุญ
ซีใจดี
สิมีบุญวาสนาอยู่บ่เนาะ
สายเปย์
คนมาเปย์นี่
บ่แน่บ่แน่เนาะ
<laughs>
บ่แน่อาจสิมี เอฟ ซี ใจ ใจถึงพึ่งได้มาเปย์เจ้าก็ได้เด้อ
เอ้ย ก็ดีแหละ สาธุ
สำหรับคลิปนี้เนาะทุกคนเนาะ คลิปสัมภาษณ์ครูหนิงทองเนาะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อทุกคน เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาสัมภาษณ์สลิงทองใหม่เนาะ สิมาดิ้นมาเยี่ยมเพิ่นใหม่เนาะทุกคน บ๊ายบายแน่ทุกคนสลิง <laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบา
เอฟ ซีเนาะ
ย ฝากติดตามแหน่เด้อ
<laughs> ฝากติดตามช่องจำปาสาวลาวสะหวันนะเขตจ้าทุกคน